กทมค่ะติดอันดับ 30 เมืองเสี่ยงภัยของนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกนะคะเป็นข่าวมาจาก
อืม
Spring News เนาะในการโหวตแล้วเราได้อันดับดีๆเราก็จะต้องชื่นชมกันนะคะแต่ว่าอันดับอันนี้มันเป็นอันดับที่ค่อนข้างน่ากลัวไปนิดหนึ่งเมืองเสี่ยงภัยของนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก
ครับ
และก็เราเองกทมด้วยนะคะติดอันดับที่ 30 จัดโดยนิตยสาร Forbes จากอเมริกานะคะเมืองที่เสี่ยงสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวกรุงเทพเราอยู่อันดับ
อืม
30 นะคะคะแนนคือคะแนนความเสี่ยงโดยรวมอยู่ที่ 53.34 จากคะแนนเต็ม100
ครับยิ่งเยอะยิ่งเสี่ยงนะฮะเราเกินครึ่งนะฮะเราเกินครึ่งแต่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
จริงๆอันนี้ควรน้อยๆนะฮะ ถึงจะดี นะครับก็ได้ความเสี่ยงเกิดจากอาชญากรรม39คะแนนความปลอดภัยส่วนบุคคล5คะแนนความปลอดภัยสาธารณสุข29คะแนนความปลอดภัยโครงสร้างพื้นฐาน22คะแนนความปลอดภัยทางดิจิทัล17คะแนน
ใช่ใช่ ค่ะเราไปดูนะเมืองที่มีความเสี่ยงสำหรับนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกคือกรุงการากัสค่ะที่เวเนซุเอลาได้ 100คะแนนเต็ม
ได้ 100 คะแนนเต็มอ่ะแปลว่าอะไรแปลว่าเดินไปบนถนนไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยเหรอตามด้วยการาจีที่ปากีสถานได้ 93.12 คะแนนค่ะและก็ย่างกุ้งที่เมียนมา 91.67%
แต่คิดว่าย่างกุ้งน่าจะเกิดจากภาวะ
ตอนนี้ที่มี
ความไม่สงบในประเทศเนาะเพราะอย่างตอนเราไปย่างกุ้งตอนนั้นก็เรารู้สึกว่าก็เดินร่มเย็นนะ
ใช่ใช่ค่ะด้วย ก็สงบดีแล้วก็ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ลงโรงแรมก็รู้สึกว่าโอเคมากนะฮะปลอดภัยที่สุด
ค่ะ สิงคโปร์
ได้0คะแนน
เฮ้ยพี่ยืนยันเพราะ
โอ้โหสุดจริงๆเลย
สิงคโปร์ล่าสุดพี่รู้สึกว่าตอนนั้นเราเคยรู้สึกว่าเอ้ยตอนไปญี่ปุ่นก็มีความปลอดภัยดีแต่สิงคโปร์อ่ะโหมันมีความไว้วางใจน่าไว้วางใจสูงมากจริงๆ
ผมคุยกับคนสิงคโปร์เขาพูดบอกว่าคุณสามารถเดินเข้าไปที่ศูนย์อาหารแล้วใช้กระเป๋าตังค์วางบนโต๊ะเพื่อจองโต๊ะได้แล้วจะไม่มีใครหยิบกระเป๋าตังค์คุณเลยแต่คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยนะฮะ
จองโต๊ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกว่ามันเป็นขนาดนั้นเลยคนเคารพซึ่งกันและกันและคนเคารพกฎหมาย
และเด็กอะค่ะอย่างสมมติหลานไปเนี่ยโอ้ยวิ่งทั่วเลยค่ะเราเองก็คือเฮ้ยเดี๋ยวไปอะไรอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีใครมาอะไรคือทุกที่มันเป็นที่ปลอดภัยจริงๆนะคะสิงคโปร์อันดับ1และรองลงมาคือโตเกียวญี่ปุ่น 10.72 คะแนน
ครับแล้วก็ตามมาอันดับ3คือโตรอนโต
ค่ะ
จากอเมริกา
13.6
13.6 ครับ ก็ชื่นชมเขา
ค่ะ
ปรับปรุงเราครับผมแค่นั้น
Green Morning Show.